สวัสดีค่ะพี่น้องเอฟซีทางช่องเนาะค่ะนะ เช้าวันที่ 17 เนาะค่ะนะ เช้าวันที่ 17 แล้วเด้อพี่น้อง 17 มีนาคม พ.ศ. 2567 หลังจากรัฐบาลไทยแตกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หลังจากรัฐบาลไทยแตกล่ะ เฮากะดีใจเนาะค่ะ ดีใจนำผู้ <coughs> โชคดีพี่น้อง ดีใจนำผู้โชคดี ดีใจนำผู้ถืกรางวัลเลขหน้า ดีใจนำผู้ถืกรางวัลเลขท้ายสองตัวเลขหลังเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ดีใจ เพราะว่ากว่าจะได้เงินเทวดาเด้อพี่น้อง เทเสเงินเทวดามาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บุญบ่หลายบ่ถืกเด้อค่ะพี่น้องเลขนี่ ถ้าเฮาบ่มีเงินเทวดาสะสมไว้ เฮาสิบ่ถืกเนาะค่ะเลขพี่น้อง <coughs> เพราะว่าเฮาต้องมีเงินเทวดาหรือบุญเก่าที่เฮาเฮ็ดไว้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ บุญเก่าบุญใหม่ เงินสะสม อ้าว พัดลมบ่ทันได้ปิด <laughs> เอา หลังจากที่หวยแตกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เลขล่าง 78 เลขบน 626 เนาะค่ะพี่น้อง เอฟซีกะคอมเมนต์มาหลาย ขอมาหลายเนาะค่ะพี่น้องเนาะ <coughs> หลักสิบล่างเข้าเนาะค่ะ เลขมีที่มาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หลักสิบล่างเข้า หลักสิบบนแม่ครัวเข้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดินยาวแล้วพี่น้อง หลักสิบบนก็เดินยาวมา 7-8 งวดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าแม่ครัวหัวก็สิให้ลงคลิปได้สองงวดนี่ค่ะ สามงวดนี่ แต่ว่าตะกี้แม่ครัวบ่เชื่อเลขเจ้าของว่าเลขเจ้าของสิเข้าแท้ บ่กล้าเอาเลขเจ้าของลงคลิปให้พี่น้องเนาะค่ะ เพราะว่าหยัง ว่าเจ้าของนี่คือสิบ่เก่งพอประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันมาสรุปรวบรวมหน้าหลังเบิ่งแล้ว เลขหลักสิบ สำหรับหลักสิบสองตัวนี่รู้สึกว่าเดินยาวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดินยาวมาแปดงวดแล้ว แม่ครัวก็หากะสิเอาลงสองงวด สองงวด งวดแรกก็มา 4 กับ 3 เข้าที่ 3 เนาะค่ะ แม่ครัวก็ตัดออก แม่ครัวก็ตัด 3 ออก เอฟซีก็คอมเมนต์มาว่าบ่ต้องตัด เดี๋ยวเอฟซีเพิ่นสิตัดเอง อ่ะ ก็ขอโทษขออภัยนะรอบแรก อ่ะ รอบที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยเนาะค่ะพี่น้อง แม่ครัวบ่ตัดเนาะค่ะ มา 2 กับ 3 หลักสิบบน ก็ถือว่าแตกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ถือว่าแตก เอา รอบนี้แม่ครัวยังสิลงสูตรเดินดีก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สามตัวมาตัว สามตัวมาสองตัว สูตรเดินดีกะแตกคือกันเนาะค่ะพี่น้อง เป็นหลักสิบล่าง เดี๋ยวแม่ครัวสิพาไปเบิ่งแนวทางที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะ แนวทางที่ผ่านมาสูตรเดินดีนี่ เดินมาตลอดเด้อค่ะพี่น้อง บ่หลุดจักเทื่อ เดินยาว แม่ครัวก็บ่ได้เฮ็ดสถิติเก่าไว้ เดี๋ยวแม่ครัวสิเฮ็ดสถิติเก่าไว้ให้พี่น้องเบิ่งอยู่ดอก ค่อยสิมั่นใจว่าสูตรเดินดี สามตัวมาตัว สามตัวมาสองตัว เดี๋ยวแม่ครัวมีเวลา เดี๋ยวแม่ครัวสิมาเฮ็ด มื้อวันที่นั่นออกตัวนี้ มื้อวันที่นี่ออกตัวนั้นให้เอฟซีเบิ่งเนาะค่ะเนาะ สูตรเดินดีนี่ สูตรเดินดีมานี่ เดินยาวอีหลีพี่น้อง สามตัวมาตัวนี่ สามตัวมาสองตัวนี่ ก็ยังเดินยาว แต่ว่าสูตรหลักสิบนี่เดินมาแปดงวดละพี่น้อง หัวกะลงให้พี่น้องเอฟซีสองงวด นี่คืองวดที่สาม สิลงมื้ออื่นเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ผู้ใดที่รอคอยหลักสิบล่างแม่ครัวเด้อ มื้ออื่นแม่ครัวจังสิเฮ็ดสูตรลงให้ แต่มื้อนี้แม่ครัวเฮ็ดสูตรเดินดีลงก่อนเนาะพี่น้องเนาะ แม่ครัวเอาสูตรเดินดีลงก่อน สามตัวมาตัว สามตัวมาสองตัว อันนี้เดินยาวมาหลายสิบงวดคือกันพี่น้อง เดี๋ยวแม่ครัวสิเฮ็ดสถิติเก่าไว้ให้เบิ่งอยู่ดอก สิออกตัวใดตัวใด พี่น้องเอฟซีสิได้ติดตามตลอดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา แนวทางสูตรเดินดี ไปเบิ่งนำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สูตรเดินดีของแม่ครัวเองเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สูตรนี้แม่ครัวได้มาจากอาจารย์ท่านหนึ่ง มาตั้งอยู่สระบุรีนี่ล่ะพี่น้อง อาจารย์ท่านนี้เพิ่นส่งมาให้แม่ครัวโดนแล้วเนาะค่ะ ตั้งแต่คราวแม่ครัวอยู่ บ่ทันน่ะเป็นยูทูบเนาะค่ะพี่น้อง ทันน่ะเป็นยูทูบ ตั้งแต่เพิ่นรู้จักแม่ครัว เป็นแม่ครัวอยู่นำปู่เนาะค่ะ แม่ครัวก็เอาสูตรไว้ ทีนี้มาค้นคว้าเบิ่งว่าสูตรนี่เดินดีหลายงวดแล้ว แม่ครัวก็บ่ทันเอาลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ เพิ่งจะมาลงมาสองสามงวดนี่แหละ แต่กี้ก็ลงให้ช่องโน่นนี่นั่นอยู่เนาะค่ะพี่น้อง อ่ะ รอบนี้เฮามาเบิ่งสูตรเดินดีก่อนเนาะค่ะ ของแม่ครัว เดี๋ยวแม่ครัวสิพาไปเบิ่งแนวทางงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ นี่เด้อค่ะพี่น้อง รางวัลออกมาแล้วนี่ค่ะพี่น้อง เลขท้ายสองตัวนี่ก็ 78 เด้อค่ะพี่น้อง นี่ 78 รางวัลที่ 1 997 626 อ่ะ พี่น้อง อ่ะ เลขหน้ากะ 571 เนาะค่ะพี่น้อง ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 กะ 509 เลขหลังกะ 794 เลขหลังครั้งที่ 2 กะ 329 เด้อค่ะพี่น้อง อ่ะ หาลางคนพี่น้อง เพิ่นกะสิว่าผู้เฒ่า โอ้ จักเลขออกตัวใด บ่มีโทรศัพท์ฟังแล้วก็บ่ได้เบิ่งโทรทัศน์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ <coughs> เอา เฮายับเข้ามาสูตรเฮาพี่น้องบัดนี้ ยับเข้ามาสูตรเฮา สูตรเดินดี แปดงวด แต่แม่ครัว งวดนี้เป็นงวดที่ 9 งวดที่ผ่านมาว่าหั่น แล้วก็งวดที่ 10 จะแตกอีกบ่พี่น้อง วันที่ 16 มีนาคม สูตรเดินดีเข้าแปดงวดติด บนล่าง แม่ครัวพารวย 197 ออกที่ 79 โอ้ 78 ข้างล่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สูตรนี้แม่ครัวเฮ็ดลงให้พี่น้องเอฟซีเองเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สูตรของแม่ครัวค้นคว้าออกมา เข้ามาหลายงวดคือกัน แต่ว่าแม่ครัวบ่ได้เฮ็ดสถิติย้อนหลังไว้ให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวแม่ครัวมีบางอัน เวลาว่างๆก่อน สิเฮ็ดสถิติย้อนหลังให้เบิ่ง เอา รอบนี้จะเป็นตัวไหน 1 เมษายน 67 มาเบิ่งแนวทางนำกันเนาะค่ะพี่น้อง หลังหวยออกเฮาให้ต่องวดไปเลย บ่ต้องรอช้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นสูตรเดินดี งวดนี้เป็นงวดที่ 9 ที่เข้ามาเนาะค่ะพี่น้อง 9 งวดติด เอา งวดนี้เป็นงวดที่ 9 เด้อค่ะพี่น้อง งวดที่ผ่านมา ถ้าแตกอีกงวดนี้ก็คือสิเป็นงวดที่ 10 สามตัวมาตัว สามตัวมาสองตัว อ่ะ ค่ะพี่น้อง มาเบิ่งนำกัน สูตรเดินดี เอาอยู่ไสล่ะ รอบนี้ อ่ะ ให้ติดตามช่องแม่ครัวเด้อค่ะเด้อ จับตามอง ไผติดตามช่องแม่ครัวสิรู้ว่า สูตรนั่นเดิน สูตรนี่เดินเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่ะ มักชอบตัวใดกะพิจารณาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ <coughs> นี่ค่ะ เทียบให้เบิ่งงวดที่ผ่านมา 16 มีนาคมเด้อค่ะพี่น้อง สูตรเดินดีเข้ามา 8 งวดติด งวดนี้เป็นงวดที่ 9 แล้ว เด่นที่บนล่าง 197 ออกที่ 78 ล่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ออกที่ 78 ข้างล่าง อ่ะ สูตรนี่ <coughs> ลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวหลักสิบรอเด้อค่ะพี่น้อง หลักสิบรอ เดี๋ยวแม่ครัวเฮ็ดสูตรแล้ว เดี๋ยวแม่ครัวจะลงให้บ่เกินมื้ออื่นมื้อฮือเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอฟซีที่รอคอยสูตรหลักสิบเด้อค่ะ เอาสูตรเดินดีลงไปก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สูตรเดินดี แม่ครัวพารวยเนาะค่ะพี่น้อง เอา เด่นที่บนล่าง 753 เด้อค่ะ เอา มักชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดไว้ ถ้าเบิ่งแคปหน้าจอไว้ ถ้าติดตามเบิ่งติดตัวโน่นนี่นั่นของหลักสิบ ของหน่วยหลักสิบล่าง ของหลักสิบบนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ของหน่วยล่างของหน่วยบน อ่ะ ผู้ใดติดตามช่องแม่ครัวสิรู้ว่าหลักสิบหลักหน่วย บนล่างตัวใดเดินบ่เดินนะคะ เอา ขอให้พี่น้องโชคดี ขอบบุญขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ครัวเด้อค่ะเด้อ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะ คลิปนี้ขอให้โชคดีกับ 753 รอบวันที่ 1 เมษายนเด้อค่ะพี่น้อง เอา พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ